ครับผมสวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับก็วันนี้ มีมาอีกนะครับ เหรียญของหลวงพ่อพัดนะครับบุญญกโมวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ เป็น เหรียญนะครับ เศรษฐี พันล้านนะครับผมก็ ยังไม่ได้แกะซีลนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า จะสวยไหมนะครับผมเดี๋ยว แกะที่ล้นนะครับ เดี๋ยวดูกันครับ ขออนุญาตแกะนะครับ นะครับผม ก็ รีบทำนิดนะครับเดี๋ยวกลัวฝนตกนะครับผม นะครับดูนะครับ ปึ๊บนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ ปรับการที่สี่ อืม เนื้อปากกาหรือเนื้อเงินเนาะแบบนี้เนาะ นะ ดูนะครับ รายการที่สี่นะครับ สองสี่หกนะครับผม เนื้อเงินบ่น้อยหน่อยหรือเนื้อปากกานี่ นะครับ พอดีไม่มีใบรายการนะครับ <laughs> โอ้โห สวยนะครับ เศรษฐีพันล้านนะครับผม อันนี้ยังไม่รู้เนื้อนะครับ <laughs> ว่าจะเป็นเนื้อปากกาหรือเนื้อเงินนะครับผม นะครับ นะครับ เดี๋ยวรายการต่อไปนะครับผมมาดูกันนะครับว่าเป็นเนื้ออะไร ครับผมดูครับ เนื้อต่อไปจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ หืม อ้าว รายการที่สิบเก้า สองสาม ห้าสาม ดูเนาะ อืม แม่เนื้อปากกาบ่นี่ ที่ไปขอไปรายการกับพี่เขานะอืม แล้วผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มาเปิดโชว์เฉยๆนะครับ นะครับผม ก็มีรายการที่สี่แล้วก็ รายการที่สิบเก้านะครับที่ได้มานะครับผม ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็ใครดูคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับ ก็ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวพอดีฝนจะตกนะครับสวัสดีครับ